สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ PLASMAKUNG Channel นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็นะ channel ของเราคือ Pixel Team นะครับ ตอนนี้ก็ Subscribe ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ คือ channel เนี่ยมีจุดประสงค์คือ แบบ คุณรู้จัก Minecraft Paper Craft เปล่า ที่มันเป็นเหมือนกับ Minecraft ต่อกระดาษอะสามมิติอะนะ และ channel นี้จะพิเศษคือ คลิปหนึ่งจะออกสองเวอร์ชันครับ คือจะออกเวอร์ชันภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อให้คนต่างประเทศดูแล้วจะได้เข้าใจนะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่จะมาแนะนำตัวนะครับ ผมก็นะ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ และถ้าใครสงสัยหรือข้องใจอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ บ๊ายบาย